คุณผู้ชมแต่ว่าทีนี้ฮะเรื่องของวันหยุดยาวที่มันใกล้หมดแล้วแบบนี้ก็เริ่มเดินทางกลับเข้ามาโดยเฉพาะบางจุดบางที่ที่มันมีการจราจรค่อนข้างที่จะสะสมหนาแน่นรถเริ่มติดแล้วไปเช็คกันหน่อยละกันนะฮะเรียกว่าเช็คตั้งแต่ตอน 5:32 น.กันมาเลยนะครับให้เห็นภาพมุมสูงครับนี่เมื่อวานนี้นะครับถนนซูเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางขาเข้าตัวเมืองลำปางรถหนาแน่นจนเต็ม2ช่องจราจร
อื้อฮื
ต้องบอกว่ารถเนี่ยเคลื่อนตัวได้ช้านะมันค่อยๆมาไงแล้วก็ติดขัดในบางช่วงโดยเฉพาะสี่แยกไฟแดงอำเภอห้างฉัตรนะครับต้องจัดตำรวจจราจรมากดสัญญาณไฟจราจรเองนะครับเพื่อควบคุมปริมาณรถไม่ให้มันติดขัดมากเกินไปส่วนใหญ่ก่อนจะถึงสี่แยกห้างฉัตรรถทำความเร็วได้ประมาณสัก
อ ค่ะ
20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้โหมันจะถึงกี่โมงเลยเนี่ย
อา ค่ะคือเอาจริงๆตอนไปมันก็คึกคืนอะเนอะ
ครับ
ต่อให้รถติดแค่ไหนก็รู้สึกไม่เป็นไร นั่งแล้วมีความสุขแต่พอตอนขากลับเนี่ยโอ้ยบางคนเมื่อไหร่จะถึงบ้าน
นะ บางคนบอกเอ้ยขอกลับก่อนได้ไหมวันศุกร์เลยเริ่มเลยปรากฏว่า
ใช่
มันติดไงคิดเหมือนกันเยอะ
ติด อ่ะส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะไปดูที่แยกเดชาติวงศ์กันนะคะแน่นอีกเหมือนกันค่ะตั้งแต่สายๆแล้วนะคะเมื่อวานนี้ตำรวจเลยใช้วิธีการเปิดช่องทางพิเศษเลยค่ะบนถนนพหลโยธินนะคะขาล่องจากกำแพงเพชรสู่จังหวัดนครสวรรค์เลยนะคะรถก็ค่อยๆหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆค่ะบางคนก็ทยอยเดินทางกันล่วงหน้าก็มีนะแยกเดชาติวงศ์นะคะมีรถมาจากทางภาคเหนือมุ่งหน้าเข้าสู่กทมต่อเนื่องเลยค่ะ
ครับ
การจราจรก็ไม่ถึงกับติดนะเนี่ยก็ยังไปได้เรื่อยๆกันแบบนี้ค่ะคือตำรวจก็คอยวางกำลังไว้ตามจุดกลับรถบ้างทางแยกบ้างเดี๋ยวกลัวว่าเดี๋ยวจะมีการจราจรช่วงไหนติดขัดก็จะได้ใช้สัญญาณมือแทนสัญญาณไฟทันทีนี่ไปได้นะไปได้
ยังไหลได้เรื่อยๆนะครับเนี่ยคุณผู้ชมบอกว่ารอบๆกทมเนี่ยรถติดไหมครับนะคุณนิกเลยนะฮะคือตอนนี้คนต่างจังหวัดเดินทางกลับบ้านกันครับแล้วก็เดินทางเข้ากรุงเทพด้วยรถเริ่มสะสมเหมือนกันนะฮะต้องบอกแบบนี้ไปดูโซนภาคอีสานกันหน่อยนะครับถนนมิตรภาพตั้งแต่ถนนสายรองครับเส้น24มาจากสุรินทร์แล้วก็บุรีรัมย์ที่จะมาร่วมกับถนนมิตรภาพบริเวณอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาการจราจรก็เริ่มชะลอตัวเนื่องจากว่าจุดนี้รถยนต์จากภาคอีสานตอนบนแล้วก็ตอนล่างจะมาบรรจบกันที่ทางต่างระดับสีคิ้วการจราจรก็เริ่มหนาแน่นนะครับรถยนต์หลายคันที่มาจากภาคอีสานเข้าไปใช้บริการที่สถานีบริการปั๊มน้ำมันบริเวณดังกล่าวเยอะมากเอาง่ายๆขี่ไม่แบบขับมาอย่างยาวนานอ่ะแวะหน่อย
ใช่ ค่ะ อา
มันเมื่อย อันนี้ถือว่าดีนะ
อืม
ง่วงก็จอดก่อนล้างหน้าล้างตาเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือรถเนี่ยเขาบอกว่าทำให้ก่อนถึงทางเข้าเนี่ยรถมันชะลอตัวเยอะมากนะครับคุณไวยพจน์อายุ58ปีครับเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์บอกผมเนี่ยหยุดงานไป5วันเลยฮะ
โอ้โฮ
กลับบ้านที่สุรินทร์ไปหาครอบครัวฉลองปีใหม่ปีนึงขอครั้งหนึ่งนะ
5 วัน
5 วันเนี่ยเรียกว่าอยู่กันแบบอิ่มๆเลย ขากลับทางบ้านก็เอาข้าวสารอาหารแห้งเอามาให้เลยนะครับเอามาบอกเอามาเถอะเนี่ยมันจะได้แบบช่วยประหยัดเรื่องของค่าใช้จ่ายของฝากที่ได้รับจากครอบครัวอันนี้คือแบบเข้าใจเลยมีข้าวสารครับ
ค่ะ อ่า
มีปลาร้า
อ่า
ปลาแห้งพริกหน่อไม้ดอง
อ่า เก็บไว้กินกันยาวๆ
เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมชาวบ้านของเราที่เหมาะเลยนะ
ค่ะ ทีนี้ไปดูทางประจวบคีรีขันธ์กันบ้างค่ะโอ้โหรถเป็นยังไงกันบ้างนี่ประตูสู่ภาคใต้นะคะก็หนาแน่นอยู่เหมือนกันนะถนนเพชรเกษมค่ะทั้งสองฝั่งเลยบางคนเนี่ยเขาก็เลือกเดินทางก่อนนะนี่ตั้งแต่เช้ากว่าจะเข้ากรุงเทพมาถึงก็ค่ำมืดเลยนะคะทำให้ขาขึ้นเนี่ยขึ้นเข้ามาที่กรุงเทพมหานครรถเยอะแล้วก็จะติดสะสมบริเวณที่มีไฟแดงแถวๆอำเภอปราณบุรีค่ะก็จะมีทางแยก3จุดด้วยกันรถที่วิ่งมาจากทางใต้นี่ต้องชะลอตัวเลยนะคะแล้วก็ติดสะสมตามสัญญาณไฟแต่ก็คล่องตัวนะ
ครับ ครับ
ก็พอมากันได้นี่คนละฝั่งดูสิภาพมันต่างกันแบบนี้นะคะ
ฝั่งหนึ่งโล่งเลย
อีกฝั่งหนึ่งทำความเร็วได้แต่อีกฝั่งหนึ่งก็ค่อยๆไปกันแบบนี
ค้รับทีนี้ระยะทางจากอำเภอปราณบุรีถึงกรุงเทพมหานครเนี่ย200 กว่ากิโลเมตรก็คาดว่าวันนี้ตลอดทั้งวันนะครับจะมีประชาชนเดินทางกลับเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะเตรียมทำงานในวันจันทร์ต่อไปด้วยก็คือมีเวลานะเสาร์เดินทางบางคนบอกเดินทางวันหนึ่งเต็มๆวันอาทิตย์ได้พักผ่อนอีกวันหนึ่งเตรียมตัวก่อนที่จะลุยงานต่อยาว
ค่ะ